ท่านผู้รู้ก็ มาบอกมากล่าว ตอกย้ำให้แน่นเข้าไปอีก หวานคาว มาแล้วก็ ที่จะมาถวายพระในวันนี้ ก็ขอเชิญนะครับที่โต๊ะ เราถึงใส่บาตร คือเขาบอกพระพุทธเจ้า ชนะมาร8บท ตอนนี้พระ เรามีของไปแต่นิมนต์พระรูปเดียว เป็นบุคคลเขาเรียกถวายทาน
มาบริเวณนะคะโดมนะคะเรียก ได้เลยนะคะ นั่งให้สวยๆเลยค่ะเดี๋ยวจะมีพิธีเปิดแล้วค่ะ นะคะ หน้าโดม ก็ เสร็จภารกิจนะคะรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะมานั่งบริ
เต้าสีแดงนวลของให้ บ่หรือไรยังจะถ้อยคำ ขอให้กำลัง คืนสู่ ไม่หา
ปรบมือไปด้วยก็ได้นะคะ
เรียนท่านอนันต์ปรีดาสุทธิกิจ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรี ประธานในพิธี กับผม นายนพฤทธิ์เสริมศักดิ์สติธร พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ข้าราชการ และประชาชนชาวตำบลหมอนนาง ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดงานประเพณีวิ่งควาย เทศบาลตำบลหมอนนาง ประจำปีพ.ศ. 2567 ในวันนี้
ประเพณีหรือวัฒนธรรมเก่าๆ โดยเฉพาะพี่น้องชาวไทยหรือพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีนั้น ส่วนมากเราจะเป็นเกษตรกร เรานั้นสมัยก่อนก็ใช้วัวใช้ควายนั้น ไถไร่ไถนา วันนี้ได้เห็น พี่น้องประชาชนมีส่วนหนึ่งที่หันกลับไป เลี้ยงควาย บางท่านก็เลี้ยงเพื่อเป็นอาชีพ บางท่านก็เลี้ยงเพื่อสวยงามประกวด ถือว่าควายนี้นับวันที่จะสูญหายไปจากประเทศไทย ก็ มีความยินดีที่ท่านได้รับ ถ้วยทุกรางวัลในวันนี้นะครับ
ท่านกำลังจะลั่นฆ้องแล้วหนึ่งนะคะ คนหมอนางของพวกเราค่ะ นะคะเกวียนที่หนึ่งนะคะประพรมน้ำมนต์นะคะโดยพระอธิการไพโรจน์โพธิปัตโตเจ้าอาวาสวัดหนองไทรนะคะตามด้วยเกวียนเล่มที่สองพระพุทธรูปเกวียนเล่มที่สามพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะเกวียนเล่มที่สี่ค่ะท่านอนันต์ปรีดาสุดพิจิตรนะคะว่ากระปะพึกมาทางนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ
เป็นพุทธิพิพัฒกร นะคะสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี
วันนี้นะคะ งานประเพณี
ท่านนพฤทธิ์เสริมศักดิ์ปฏิธรมาทางนี้นะคะคุณหมอค่ะ
วิ่งควายประจำปี 2567 จัดโดยสภาวัฒนธรรมเทศบาลตำบลหมอนนางร่วมกับนะคะ
นะคะ คุณหมอเวียงโกยความเป็นสิริมงคลนะคะ ท่านนพฤทธิ์เสริมศักดิ์สติธรนะคะนายกเทศมนตรีตำบลหมอนางค่ะ
เทศบาลตำบลหนองนางพร้อมๆกับ กลุ่มองค์กร
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ
ต่างๆส่วนราชการในพื้นที่นะคะร่วมกันจัดงานประเพณีนะคะ
ท่านอัญชลีผสมทรัพย์ค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งเหียงพิทยาคมนะคะ
สืบสานงานประเพณีความแปลกของจังหวัดชลบุรีนะคะ
มีขบวนไฟ สวยงามนะคะป้ายเทศบาล
และเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะ
ตำบลหมอนนาง
และ
นะคะ
วันนี้เกิดขึ้นแล้วในพื้นที่ตำบลหมอนนางนะคะ
ตามด้วยท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลหมอนนางค่ะ
มาเป็นปลื้มปริ่มใจเหลือเกินนะคะเพราะว่าในหลายครั้งในหลายที่นะคะ
ท่านไพโรจน์ธนนพรัตน์นะคะ ท่านจุลีกิติวิบูลย์ธนกรค่ะท่านสมเด็จบุญนาคฉายแสงค่ะท่านโอภาสผสมทรัพย์ค่ะ
เรา ได้นะคะมีความภูมิใจนะคะ
ประธานสภาเทศ